สวัสดีครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับ อยู่กับช่องนะตุ้ม Channel หวยฟรีนะฮะ ฮานอยพิเศษวันนี้นะครับไปดูผลเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวาน เลขที่ออกนะ ห้าห้าแปดแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับ หลังจากที่ว่าอดกลั้นมานานนะก็เข้าคู่เลยนะครับ นี่ครับห้าห้าแปดนะ เข้าที่แปดห้านะครับ นะ เริ่มเข้าแล้วฮะเข้าสองแล้วนะเข้าติดสองแล้ว วันนี้นะวันนี้น่าจะเข้าต่อไหมนะครับว่าจะเข้าต่อหรือไม่นะครับ คิดว่าน่าจะน่าจะได้นะ น่าจะได้น่าจะเดินได้นะครับ อันนี้เลขได้วันนี้ก็คือหกก็หนึ่งนะครับ นำลุ้นกันว่าจะเข้าฝั่งไหนนะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ต่อหรือฝั่งนี้นะฮะ นี่จะเข้าคู่นะ เข้ามาสอง เข้าสามก็มีนะเนี่ยเข้าสองแล้วมันก็ย้ายฝั่งนะครับ ในของเดือนที่แล้วนะฮะ เข้าสองแล้วก็ย้ายฝั่งนะครับ นะเข้าสองแล้วก็ย้ายนะครับ ไม่ก็เข้ายาวเลยครับเนี่ยสองสามสี่เลย ถ้าจะย้ายก็จะเป็นเลขหกนะครับ เลขหกนะ นะโอเคไปดู ผลกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีน้อยรวมรวมน้อยด้วยนะฮะ นะครับของเมื่อวานก็เข้าตรงนี้ เข้าตัวเดียวนะห้าแปดตัวเดียวนี่นะครับ น่าเสียดาย นะเดี๋ยวไปดูวันนี้กันนะครับของวันนี้นะวันนี้ได้ตัวนี้นะครับ ตั้งที่หกนะฮะ สองสามสี่หก สองสาม สองสี่สองหกนะครับ สามสี่สามหกแล้วก็สี่หกนะครับ นี่คือรวมหน่วยนะครับ อืม ตัวคัดของเรานะฮะ ตัวคัดนะฮะ หกนะครับ สามสี่นี่ก็เด่นนะสามสี่นี่เด่นมากนะครับ น่าจะเป็นนอยปกตินะฮะ หกมีหนึ่งมีเจ็ดนะมีหกมีหนึ่งนะเป็นหลักนะครับเจ็ดนี้เป็น ของฟรีนะครับตัวแถมมาให้นะครับ ถ้าเลขหกนะ ถ้าเลขหกนะครับก็จะมีศูนย์หกนะครับ หนึ่งหก สองหกนะ เลขหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งสองนะครับอันนี้คือน้อยพิเศษนะหกกับหนึ่งน้อยพิเศษนะครับ ส่วนน้อยอื่นก็มีสามมีสี่นะ เด่นที่แปดจะมีแปดสองนะครับ แปดสองเจ็ด นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะไม่ต้องดูเยอะนะเดี๋ยวมันจะลายตานะครับ เน้นไปที่น้อยพิเศษก่อนนะครับน้อยพิเศษหกกับหนึ่งนะครับ หกและหนึ่งไว้ใช้สำหรับรูดวิ่งนะฮะวิ่งรูดนะครับ วิ่งรูดนะ นะครับ อ่ะโอเคครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะฮะ อ่ะส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ